ว่าจะลวกผักไชยา สิลวกผักไชยาค่ะ กับเฮ็ดป่นไก่ ใบบัวบกนะคะ นี่ป่นไก่ สิลวกผักไชยากินกับนะคะ พร้อมกับข้าวเหนียว เฮ็ดง่ายๆ เครื่องบ่ครบค่ะ มีแค่ใบมะกรูดและก็หอมแห้ง เอาส่ำนี้ล่ะค่ะ บักพริกก็ยังบ่มี สิใส่บักพริกในซอง บะหมี่สำเร็จรูปมันล่ะค่ะ ใส่ เดี๋ยวทำ นี่ ต้มน้ำแล้วก็จะรอลวกนะคะ รอลวก ฉีกฝอยๆ ค่ะ ก็ใส่เกลือ ใส่น้ำปลา ใส่ปลาร้านะคะ น้ำซุปเขานี่ มันหลายก็เลยแบ่งไว้อีกชิ้นหนึ่ง ตัวนี้เฮาบ่อยากตำก็ได้เด้อค่ะ อยากตำให้มุ่นก็ได้ อยากตำเป็นฝอยก็ได้ แต่กุ๊กกิ๊กจะเอาเป็นฝอยคล้ายๆ เป็นลาบนะคะ เอาพริกหรือซองนั่นแหละ เฮ้ย เผ็ดให้อยู่ตัวนี้ เฮ้ย ใส่ข้าวคั่ว ข้าวคั่วกับคั่วไว้เป็นอาทิตย์ละสิบ่หอมปานใดดอกค่ะ แต่ว่าเอาตามมีตามเกิดนะคะ แล้วก็จะเทน้ำซุปนี่ลงไป ประมาณนี้ โคเล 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 ถ้าน้ำซุปนัวแล้วบ่ต้องปรุงเพิ่มนะคะ ถ้าชิมเบิ่ง ถ้ามันบ่นัว เฮาก็จั่งปรุงเพิ่ม แล้วก็ใส่ โอ้โห นะคะ ใส่สิ่งนี้ลงไป ขอเคลียร์นะ เอามือถือกล้องไปเคลียร์ โคเล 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 เดี๋ยวจะตักไว้ให้ลุงก่อน แล้วจั่งจะเอาบักพริกลงอีกนะคะ เสร็จแล้ว มือเดียวยกเทละทำพังซะแล้วเนาะ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิเทได้ เฮ้ย ใส่ละช้อนดิฉัน ทุลักทุเล ทำง่ายง่าย สไตล์เรา นี่ค่ะ ได้แล้ว ไม่ครกกันเหลือ จะว่าลาบไก่ก็ได้ หรือเป็นป่นไก่ก็ได้นะคะนี่ พร้อมเสิร์ฟจ้า โอ้ย เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวจะปรุงพริกเข้าอีกนะคะ ตักไว้ให้ลุงก่อน ขอบคุณนะคะที่รับชม บ๊ายบายค่ะ